ในคลิปนี้ถ้าไม่ได้ทำผมคงนอนไม่หลับนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใครๆก็ไม่คาดคิดว่า ลูกยางสาวไทยเจเนอเรชันใหม่ หรือเรียกอีกอย่างว่า นักกีฬารุ่นใหม่นั่นเอง พวกเขาทำการแข่งขันได้อย่างเหนือความคาดหมาย ซึ่งหากใครได้ติดตามชมเกมนัดนี้ระหว่างสาวไทยกับเซอร์เบีย จะรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากที่ได้แต้มแต่ละแต้ม ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาของวอลเลย์บอล แต่ว่าในศึกครั้งนี้ เราได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่พอจะรู้ว่า นักกีฬาของเรามีดีไม่แพ้ชาติใดในโลกจริง ๆ พวกเขาสาวทีมชาติวอลเลย์บอลไทย คือนักกีฬาตัวจิ๋วที่ต้องคอยต่อกรกับคนตัวยักษ์ ซึ่งต้องใช้พละกำลังมหาศาล ใช้จิตวิญญาณในการต่อสู้ ใช้ความสามัคคี ใช้ทักษะ ใช้ความสามารถ ทุกอย่างที่มีเพื่อทีมชาติ เพื่อทีม และเพื่อคนที่คอยดู คอยเชียร์อยู่ข้างหลัง มันคือความภาคภูมิใจของชาวไทยจริง ๆ ครับ ขอบคุณนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทุกคนที่ทำให้คนไทยมีความสุขนะครับ และผลที่ออกมาในวันนี้ก็คือ สาววอลเลย์บอลไทยสามารถเอาชนะสาวเซอร์เบียทีมอันดับ 5 ของโลกไปได้ 3-2 เซต และนี่เป็นปรากฏการณ์ใหม่ทำให้สาวไทยอยู่อันดับหนึ่งของตาราง มี 5 แต้ม เหนือกว่าเซอร์เบีย ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา และตุรกี และในนัดต่อไปสาวไทยจะพบกับเบลเยียม ในวันที่ 4 มิถุนายน เวลา 17 นาฬิกา หากใครเป็นแฟนคลับตัวจริง ก็ต้องติดตามเชียร์กันต่อนะครับ